เรื่องของพลังทางจิต เมื่อวันพุธที่ 19 กลางเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2518 คณะกฎแห่งกรรม ได้มีการกินอาหารเที่ยงที่สโมสรกองทัพบกสี่เสาเทเวศ วันนั้นข้าพเจ้าไปถึงเวลาเลยเที่ยงผ่านไปเพียงไม่กี่นาที เมื่อขึ้นไปชั้นบนเป็นห้องจัดอาหารกว้างขวาง ได้เห็นผู้มีเกียรติมาอยู่ในสถานที่นั้นก่อนหน้าแล้วจำนวนไม่น้อย เมื่อได้ทักทายด้วยการยิ้มแย้มยินดีกันพอสมควร ข้าพเจ้ายังไม่ทันหาที่นั่ง คุณปรารมวิบูลย์เสกได้เดินมาจากหมู่เพื่อนตรงเข้ามากอดบั้นเอวข้าพเจ้าไว้ แล้วเงยหน้าขึ้นมองหน้าข้าพเจ้ายิ้มแย้มอย่างสบายใจ เมื่อได้เห็นกิริยาท่าทางทะมัดทะแมง ก็พลอยปิติยินดีไปด้วยดวงตาของคุณปรารมแจ่มใส ข้าพเจ้าพูดว่า คุณปรารม รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปกติแล้ว ผมยินดีด้วย คุณปรารมตอบไม่ได้ทางปาก ได้เอามือหยิบกระดาษที่เตรียมเขียนไว้ในกระเป๋าเสื้อ แล้วส่งมาให้ข้าพเจ้าอ่านข้อความว่า เมื่อวันศุกร์ผมไปให้นายแพทย์เช็คร่างกาย ซึ่งโรคที่ผมเป็นอยู่คือมะเร็งในหลอดเสียง โรคหัวใจ ทีบี หรือว่าวัณโรค และความดันโลหิตสูง นายแพทย์เช็คร่างกายอยู่อย่างละเอียด รู้สึกประหลาดใจที่บัดนี้ร่างกายหายจากโรคเหล่านั้นแล้ว ในร่างกายเป็นปกติธรรมดา ข้าพเจ้าอ่านดูจบก็รู้สึกยินดี มองดูหน้าคุณปรารมพยักหน้าแล้ว ชี้มาที่ตัวข้าพเจ้า แล้วชี้ไปที่กระดาษที่คุณปรารมเขียน คล้ายจะบอกว่า คุณเป็นต้นเหตุทำให้ผมหายจากโรคต่างๆ ข้าพเจ้าสั่นหัวปฏิเสธแล้วบอกว่า การหายนั้นอยู่ที่พลังอำนาจจิตในตัวของคุณเอง ผมคล้ายๆกับเป็นสื่อกลางเท่านั้น แม้แต่ตัวผมเองเป็นอะไร ก็ต้องวิ่งหาหมอให้รักษาเหมือนกัน มีหลายท่านสนใจ ขออ่านหนังสือที่คุณปรารมเขียน ต่างก็แสดงความยินดีกับคุณปรารมด้วย วันนี้มีผู้มาร่วมกินอาหารเที่ยงกลางเดือนวันพุธจำนวนมาก มีท่านผู้มีเกียรติตั้งคำถามถึงกฎแห่งกรรม ปกติข้าพเจ้าไม่ยอมออกไปพูด ไม่ว่าเรื่องอะไร จึงมีคุณพิชาญ ดโนไทย ศาสตราจารย์ดร.คลุ้มวัชโรไทย ศาสตราจารย์ดร.คลุ้มวัชโรบล และพันเอกพิเศษบัญชาแก้วเกตทอง ได้ออกไปอธิบาย ต่างก็ได้รับความรู้พอสมควร เมื่อข้าพเจ้ากลับมาบ้านแล้ว ก็อดจะนึกถึงคุณปรารมที่หายจากโรคต่างๆเป็นปกตินั้น เป็นเพราะเหตุพลังใจของตนเอง ในร่างกายของคนเรามีพลังด้วยกันทุกคน ถ้าเราฝึกจิตแล้วสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ข้าพเจ้าต้องนึกถึงคุณนายน้อม สตรีผู้สูงอายุที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือท่านหนึ่ง ท่านมีความเลื่อมใสศรัทธาในหลักสัจธรรมในพระพุทธศาสนา เมื่อท่านได้อ่านหนังสือฉบับแจก สวัสดีปีใหม่ พุทธศักราช 2518 ในเรื่องพลังแห่งจิต เรื่องนี้เกี่ยวกับคุณปรารมเมื่อครั้งป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลตากสิน ท่านได้บอกข้าพเจ้าว่า พลังจิตนั้นมีแน่เป็นของจริง ผู้ใดปฏิบัติได้ก็ได้แก่ผู้นั้น ท่านได้มีประสบการณ์กับตัวเองมาแล้ว ท่านกรุณาเล่าให้ฟังทางโทรศัพท์ เริ่มเรื่องแต่แรกได้ปฏิบัติจนเกิดพลังจิต สามารถอยู่เหนือความเจ็บปวดทรมานได้ ข้าพเจ้าฟังแล้วก็ขออนุญาตจะเขียนขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์ส่วนรวมต่อไป ท่านได้กรุณาอนุญาตให้เขียนได้ เรื่องที่ท่านได้ประสบกับตนเองนั้น ท่านก็ได้บันทึกวันเดือนปีไว้ดังนี้ เมื่อประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2508 ดิฉันเดินทางขึ้นไปทางจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปดูและชมห้องตึกแถวสำหรับให้ผู้เช่าไปอยู่เพื่อปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ฝ่ายหญิงที่ดิฉันสร้างไว้1ห้อง ในห้องมีห้องน้ำ ห้องส้วมเตียงนอน โต๊ะอาหาร ตู้เสื้อผ้า ที่นอน หมอน เครื่องใช้ที่จำเป็นแก่ผู้ปฏิบัติมีครบหมด ห้องที่ดิฉันบริจาคให้ไว้เบอร์4ที่วัดเมืองมาง จังหวัดเชียงใหม่ วัดนี้เป็นวัดมหานิกาย ฝ่ายวิปัสสนาธุระ พักอยู่2 อาทิตย์จึงได้เดินทางโดยรถไฟพร้อมด้วยเด็กสาวอายุ16 ปี กลับถึงกรุงเทพเมื่อวันที่4 มีนาคมปีเดียวกัน วันที่จะเกิดเหตุนั้นจำได้ว่าเป็นเวลาเช้าวันที่11 มีนาคม เช้าวันนั้นพี่เลี้ยงได้พาหลานชายอายุประมาณ1 ขวบเข้ามาหา จึงหยอกล้อนั่งเล่นกับหลานชายด้วยความรู้สึกปกติ อากาศยามเช้าสดชื่น ดิฉันตบมือล้อเล่นกับหลานชายอย่างเพลิดเพลินอยู่ที่หน้ามุกบนบ้านชั้นบน เหตุการณ์ก็เริ่มเกิดขึ้นอย่างไม่นึกฝัน เริ่มแรกก็ปวดท้องก็คิดว่าการปวดท้องเป็นการขับถ่ายอย่างธรรมดา ดิฉันก็เข้าไปขับถ่ายในห้องส้วม เมื่อเสร็จแล้วก็ออกมานั่งหยอกล้อเล่นกับหลานต่อไป เมื่อเล่นกับเด็กได้ไม่นาน ก็รู้สึกว่าร่างกายเริ่มผิดปกติขึ้นมา ขณะกำลังเล่นกับหลานรู้สึกว่าตัวเริ่มสั่น มือเริ่มสั่น ร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สั่นทั้งร่างกาย และมือทั้งสองข้างอยู่นอกเหนือการบังคับของประสาทจะระงับได้ ดิฉันนึกสงสัยว่าตัวเองกำลังเป็นไข้จับสั่น จึงได้พยายามยกมือจับตามหน้าตามตัว แต่รู้สึกว่าตัวไม่ร้อน ร่างกายคงอยู่ปกติ นอกจากตัวสั่นมือสั่น แม้พยายามเอามือซุกหรือวางบนตัก แม้นั่งทับใต้ตักบังคับไม่ให้สั่น แต่ก็ยังสั่นตลอดเวลา เป็นครั้งแรกที่ร่างกายเกิดผิดปกติขึ้น เช่นนี้ ไม่เคยรู้เห็นว่าเป็นอะไร ท้องก็ไม่ได้ปวด ความรู้สึกผิดปกติทางร่างกายครั้งนี้ นึกว่าไม่ควรประมาท ดิฉันก็ให้คนเลี้ยงเด็กไปเรียกคนที่อยู่ในบ้าน ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ด้วยกันมานานเก่าแก่ รู้การงานหน้าที่ดีให้รีบมาหา เมื่อเข้ามาหาแล้วดิฉันก็บอกให้รู้อาการทางร่างกาย แล้วก็ให้ช่วยโทรศัพท์ไปบอกตามบ้านลูกๆ ถึงการผิดปกติทางร่างกายของดิฉัน เช้าวันนั้นรู้สึกว่าเป็นโชคดีในการโทรศัพท์ เพราะโทรศัพท์ไปบ้านใด พวกลูกๆก็ยังอยู่พร้อมหน้าทุกบ้าน ตามปกติเขาจะออกไปทำงานกันแต่เช้า ลูกสะใภ้ซึ่งเป็นภรรยาของลูกชายคนโต เมื่อได้ทราบข่าวการป่วย รู้สึกว่ามีปฏิภาณไว รู้อาการป่วยของดิฉันแล้วก็ไม่สบายใจ พอวางหูโทรศัพท์ก็รีบยกขึ้นต่อโทรศัพท์ไปบ้านน้องชาย ซึ่งเป็นลูกของอาที่เป็นนายแพทย์ทันที วันนั้นโชคดีของดิฉันอีก เพราะหมอขึ้นไปอยู่บนรถแล้ว เพียงแต่ยังไม่ออกจากบ้านเท่านั้น โทรศัพท์ดังขึ้นหมอรีบลงจากรถไปรับโทรศัพท์ ลูกสะใภ้ดิฉันได้ขอร้องให้รีบมาตรวจอาการดิฉันโดยด่วน และบอกเล่าถึงอาการที่ผิดปกติทางร่างกาย ให้นายแพทย์ผู้เป็นน้องชายทราบ ทั้งเป็นการสะดวก เพราะเมื่อหมอไปทำงานก็จะต้องผ่านถนนหน้าบ้านดิฉันทุกเช้า พอหมอทราบเรื่องก็รู้ว่าอาการโรคไม่ใช่เบารีบมาที่บ้าน ดิฉันได้รับการตรวจอย่างรวดเร็ว ขณะที่กำลังตรวจอาการป่วยอยู่นั้น พวกลูกๆได้ทยอยกันเข้ามาในบ้าน เมื่อหมอตรวจแล้วก็ไปซุบซิบกับพวกลูกๆซึ่งดิฉันไม่รู้ว่าหมอได้พูด ตกลงกันว่าอย่างไร แล้วหมอก็รีบโทรศัพท์ไปทางโรงพยาบาลสิริราช พูดกับท่านผู้อำนวยการ บังเอิญท่านได้มาทำงานแล้ว ในเวลานั้นนายแพทย์กสาร จาติกวณิช เป็นผู้อำนวยการ หมอได้สั่งห้องเตรียมไว้ เมื่อเรียบร้อยแล้วพวกลูกๆพากันพยุงค่อยๆระมัดระวัง ดิฉันให้ขึ้นไปนั่งบนรถ และลูกๆนั่งขนาบข้างคอยประคับประคอง ระวังไม่ให้กระทบกระเทือนมาก ดิฉันเห็นหน้าตาพวกลูกๆแล้วรู้สึกว่าสีหน้าทุกคนแสดงความวิตก ทุกข์ร้อน บอกให้รู้ว่าการเจ็บป่วยของดิฉันคงไม่เบา เขาจึงแสดงสีหน้าเป็นทุกข์เช่นนี้แล้วรีบพาดิฉันส่งโรงพยาบาลด่วน แต่เมื่อดาวรู้เช่นนั้นดิฉันเกิดพลังใจขึ้น การเจ็บป่วยไม่หายก็ตายมีสองทางเป็นธรรมชาติ ไม่เห็นจะต้องทุกข์ร้อนหวาดกลัวเลย ความตายเป็นของธรรมดา ทำให้ดิฉันมีจิตใจเข้มแข็งขึ้นไม่หวาดกลัวต่อความตายเลย จิตก็เข้าสู่ปกติ ก่อนที่ดิฉันจะเป็นอะไร ขอให้ดิฉันได้ภาวนาว่าพุทโธพุทโธพุทโธ จิตก็สงบไม่หวั่นไหวฟุ้งซ่านหวาดกลัวอะไรทั้งสิ้น ความรู้สึกของดิฉันไม่เจ็บปวดหรืออ่อนเพลียอะไรเลย ความสั่นก็ค่อยๆคลายลงจนเป็นปกติ เมื่อรถแล่นเข้าไปจอดที่หน้าโรงพยาบาลสิริราช เขาก็มีรถเข็นเตรียมมาคอยอยู่แล้ว หมอไม่ยอมให้เดิน แม้ดิฉันจะมีความรู้สึกเป็นปกติแล้วไม่อ่อนเพลียอะไร หมอให้นั่งรถเข็นเข้าไปถึงห้องที่จัดไว้แล้วให้ขึ้นเตียงนอน มีพยาบาลมาเปิดหน้าท้องเอาสำลีชุบแอลกอฮอล์มาเช็ดทำความสะอาดหน้าท้อง ดิฉันสงสัยจึงได้ถามพยาบาลว่าเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดทำไม พยาบาลก็บอกว่าหมอจะทำการผ่าตัด ดิฉันก็บอกว่า หมอที่โรงพยาบาลยังไม่ได้ตรวจเลย อย่าเพิ่งเช็ดให้หมอมาตรวจก่อน แต่ก็พอดีพยาบาลเช็ดเรียบร้อยแล้วก็ออกไปจากห้อง ดิฉันคิดว่าคงจะไปรายงานกับหมอตามที่ดิฉันพูด แต่แล้วพยาบาลผู้นั้นก็กลับเข้ามาอีกคราวนี้ถือเข็มฉีดยาชูมาด้วย แล้วบอกว่าหมอให้ฉีดยาที่ต้นแขน ดิฉันก็ขยับแขนให้เขาฉีด พอเขาปักเข็มเดินยาเข้าไปครู่เดียว ดิฉันก็หลับไม่รู้สึกตัว เมื่อรู้สึกตัวขึ้นมา ใช้สายตามองดูรอบห้องแล้วก็ไม่รู้ว่าหลับไปนานเท่าไหร่ เวลาคงผ่านไปนาน รู้สึกว่าเป็นบ่ายมากเพราะเรามาถึงโรงพยาบาลตอนเช้า เห็นลูกๆมาอยู่ในห้องคอยเฝ้าดูอาการ ต่างก็มีสีหน้าวิตกกังวลทุกคน เมื่อดิฉันรู้สึกตัวแล้วได้ทราบจากลูกๆว่า ดิฉันได้รับการผ่าตัด หมอได้ทำการผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมอได้ตรวจแล้วพบว่าไส้ติ่งแตก ต้องรีบทำการผ่าตัด ถ้าช้าไม่ทันมันอันตรายมาก เพราะหมอบอกว่าหนองกระจายออกไปเต็มหน้าท้อง เมื่อดิฉันได้ทราบว่าเป็นไส้ติ่งแตก หมอได้ทำการผ่าตัดแล้ว มีเข็มปักที่แขนก็รู้ว่ากำลังให้น้ำเกลือ เห็นหม้อน้ำเกลือแขวนอยู่ และยังมีสายสำหรับดูดแก๊สลมในลำไส้เพื่อระบายลมไม่ให้แน่นท้อง ที่หน้าท้องมีสายยางเข้าไปใส่ไว้เพื่อให้หนองไหลออกทางสายยางสามสายสามทาง เพื่อให้หนองที่ค้างอยู่ไหลออกมา เขาไม่ปิดแผลทราบภายหลัง ดิฉันมานอนอยู่ที่ห้องบนตึกวิจิตราธนรัตน์ เมื่อการผ่าตัดผ่านไป จิตใจก็ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่หวาดกลัวอะไร ความเจ็บปวดความตายเป็นเรื่องธรรมดาไม่น่ากลัวอะไร จะอยู่หรือจะไปก็เหมือนกัน ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้น ความเข้มแข็งหรือความอ่อนแอ ความกลัวหรือความกล้า ก็อยู่ที่พลังใจในตัวของเราเอง เมื่อพิจารณาถึงแก่นแท้ของชีวิตแล้วดิฉันรวมพลังใจภาวนาแต่พุทโธ ใช้สติจ่อทางลมหายใจ เมื่อเวลาหายใจเข้าก็ภาวนาว่าพุท เวลาหายใจออกภาวนาว่าโธ ใจจดจ่อ จับตามลมหายใจเข้าออกให้สม่ำเสมอ ไม่ช้าไม่เร็วตัดความวิตกทุกข์ร้อนกังวลฟุ้งซ่านออกสิ้น แล้วดิฉันก็หลับอย่างปกติสบาย ถึงเวลาเขาเอาอาหารมาก็กินได้อย่างธรรมดา กินยาและฉีดยาตามกำหนดหมอสั่ง จิตก็สงบปกติ เมื่อหมอทำแผลวันละ3 ครั้งหมอมีความสงสารกลัวดิฉันจะเจ็บปวดในเวลาทำแผลทุกครั้งก่อนที่จะทำแผลได้พูดปลอบใจดิฉันว่า คุณป้าทนเจ็บหน่อยนะครับ เพราะการทำแผลจะเกิดเจ็บปวด การชำระหนองนั้นผิดกว่าแผลธรรมดา ดิฉันรำคาญจึงบอกกับหมอว่า เมื่อถึงเวลาทำแผลก็ทำได้ตามหน้าที่ไม่ต้องเรียกดิฉันขออนุญาต ให้เปิดแผลทำได้เลย ร่างกายดิฉันมอบให้หมอแต่ทางจิตใจเป็นเรื่องของดิฉัน หมออย่าเรียกดิฉันอีกต่อไป เราสัญญากันกับหมอ เมื่อพักพวกทางเชียงใหม่ และพวกลูกหลานทางกรุงเทพรู้ข่าวว่า ดิฉันเป็นโรคไส้ติ่งแตก ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลสิริราช ต่างก็พากันหวาดเสียวตื่นเต้นกลัวอันตราย รู้สึกเสียวสยองไปตามกัน เป็นบุญกุศลของดิฉัน ที่ชะตาชีวิตยังไม่ถึงกำหนดตาย หากว่าไส้ติ่งแตกในระหว่างที่อยู่ในรถไฟตอนออกจากเชียงใหม่กลับกรุงเทพ เหตุการณ์ต่างๆก็คงจะเปลี่ยนแปลงไป ร้ายแรงอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เหลือเดา บังเอิญกุศลช่วยให้กลับมาถึงบ้านแล้วไส้ติ่งจึงแตก เมื่อดิฉันอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาล3 อาทิตย์นั้น ดิฉันมีจิตใจปกติ กินได้นอนหลับไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย เมื่อหายปกติแล้วหมอจึงให้กลับบ้านได้ พวกญาติที่มารับและมาเยี่ยมที่บ้านต่างก็บอกว่า หน้าตาแจ่มใส ถ้าไม่บอกว่าไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลออกมาใหม่ๆ ก็ไม่มีใครรู้ว่าป่วยหนักมาแล้วเพราะร่างกายกิริยาท่าทางไม่บอกว่าเพิ่งหายป่วย นี่เป็นเรื่องของท่านสุภาพสตรีสูงอายุที่มีความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา ศรัทธาในหลักธรรมปฏิบัติอยู่ในศีลธรรม ได้สร้างถาวรวัตถุในทางพระพุทธศาสนามาก ข้าพเจ้าเคารพในความดีของท่าน เมื่อท่านได้อ่านเรื่องพลังแห่งจิตทำให้ท่านก็นึกถึงเรื่องประสบการณ์ของท่าน ได้โทรศัพท์มารับว่าพลังจิตนั้นไม่มีข้อสงสัย ท่านยืนยันว่าได้ประสบกับตัวของท่านมากแล้ว ท่านได้บันทึกมาให้ข้าพเจ้า เมื่อพิจารณาดูในสิ่งที่มีค่ายิ่งหากว่าเขียนขึ้นอาจจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอ และกลัวตาย หรือผู้ที่เจ็บป่วยมีกำลังใจไม่เข้มแข็ง ที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ พลังจิตภายในตัวเรานั้น จะช่วยนายแพทย์ผู้รักษาและช่วยตัวเราเองได้มาก นายแพทย์หลายท่านได้สนับสนุนผู้ที่มีพลังที่เข้มแข็ง ไม่หวาดกลัวสิ่งใดในการเจ็บปวดนั้น ถ้ามีพลังใจจะช่วยในการรักษาทางแพทย์ได้มาก ป่วยหนักก็เบาและหาย แม้ข้าพเจ้าก็เคยมีประสบการณ์ด้วยตนเองมาแล้ว ในโลกของมนุษย์เรานั้น พลังใจเป็นเรื่องสำคัญในชีวิต จงฝึกให้มีพลังอำนาจเข้มแข็งขึ้น สามารถจะช่วยตัวเองและผู้อื่นได้ หากเรามีจิตใจอ่อนแอ มีแต่หวาดสะดุ้งกลัว ท่านก็ไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ หากป่วยน้อย ความรู้สึกของท่านก็เหมือนป่วยมาก หากท่านมีจิตใจเข้มแข็งไม่หวาดกลัวสิ่งใด เมื่อป่วยมากก็เหมือนป่วยน้อย ถ้าป่วยน้อย ความเจ็บป่วยก็ไม่สามารถจะชนะพลังใจของท่านได้ เมื่อท่านได้ฝึกพลังจิตให้เข้มแข็ง ท่านไม่ต้องเสียอะไรเลย ท่านจะเลือกปฏิบัติตนอย่างใด ก็ขอให้ท่านพิจารณาดูเอง อย่าเชื่อที่บอกจนกว่าท่านจะได้ปฏิบัติและประสบเหตุการณ์ด้วยตนเอง ข้าพเจ้าให้ข้อคิดไว้ว่า คนกลัวตายใจอ่อนตายง่าย คนกล้าไม่กลัวตายใจแข็งตายยาก คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้มีกำลังใจอ่อนแอ พิจารณาฝึกจิตให้เข้มแข็งจากหลักธรรม เริ่มทำตนให้มีศีลมีสัจจะ ละชั่วทำดี จิตใจจะได้เข้มแข็งขึ้น กำจัดความโลภโกรธหลง ละความเห็นแก่ตัว จงแผ่เมตตาจิตแก่สัตว์ที่ได้รับทุกข์ทั่วไป ไม่พยาบาทอาฆาตใคร ให้อโหสิกรรม ตัดความกังวลฟุ้งซ่าน ไม่นำความทุกข์ร้อนมาใส่ใจ ถ้าทำได้ ใจท่านจะบริสุทธิ์ และจะเกิดพลังใจ ท่านจะเข้มแข็ง แล้วท่านสามารถจะใช้พลังใจให้เกิดประโยชน์ต่อไป เพราะไม่มีบาปที่จะถ่วงให้เกิดทุกข์หนัก เรื่องนี้เมื่อท่านปฏิบัติแล้ว คงจะทำประโยชน์แก่ท่านที่กำลังป่วยได้บ้างแน่ แต่ทุกอย่างก็ต้องขึ้นกับตัวบุคคลว่าจะมีความพยายามอดทนเพียงใด ขอขอบคุณท่านผู้ได้บันทึกเรื่องที่ท่านได้ประสบมาให้ข้าพเจ้าเรียบเรียงขึ้น หวังว่าคงจะเกิดประโยชน์แก่ท่านผู้อ่าน เรื่องนี้ทางใจบ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณท่านที่อ่านหนังสือเรื่องนี้จนจบ